ตอนนี้มือมาซิดปรากฏนะครับไม้ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ อ่า เตรียมที่ว่าจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเตาแล้วนะครับเนี่ยครับ ติดเตาไว้เตรียมย่างปิ้งปลาแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะเฮามาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับมื้อนี้ก็ มาหาอยู่หากินนะครับ มาตกปลานะครับ ก็ติดเตาไว้รอแล้วนะครับสิปิ้งปลานะครับ เตรียม ห่อข้าวห่อน้ำมาพร้อมนะครับนี่ครับกองข้าวนะครับเตรียมกองข้าวมาเรียบร้อยนะครับ ติดดังไฟแล้วนะครับพร้อมที่สิปิ้งปลานะครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดอยู่นะครับนี่รุ่นๆอยู่ ไฟก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ลงเบ็ดไว้แล้วนะครับ นะครับเอามาลุ้นๆไปพร้อมๆกันนี่แหละครับว่าจะเป็นจังได นะครับมื้อนี้ก็ออกมีโอกาสได้มาหาตกปลานะครับหาอยู่หากินนะครับ เอา ก็ปลาที่ที่ปิ้งก็มีแล้วนะครับ นี่แหละครับ มากับท่านหมานนะครับเพิ่นพอดีเพิ่นตึกสะดุ้งอยู่นะครับครับยกสะดุ้งเพิ่นพากันยกสะดุ้งนะครับบ่ผมมาซิดเบ็ดดอกครับ แต่ว่าเพิ่นยกสะดุ้งนะครับเนาะมาเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นสิหมานบ่ ผมว่าจะมาหา เอ่อซิดปรากฏนะครับเพิ่นมายกสะดุ้งกันนะครับ เพิ่นก็เอาปลาให้นะครับนี่ได้ปลาขาวนะครับ สิปิ้งปลาขาวนะครับกินแรงนะครับนี่ปลาขาวปลาซอยปลาคุยล่ามนะครับนี่ เพิ่นก็ให้มานะครับนี่แหละครับเตรียมที่สิปิ้งนะครับ เอาตกปลาไปน้ำนะครับปิ้งปลาไปน้ำนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันนะครับ จากที่ล้างปลาเรียบร้อยก็มาห้อยเกลือนะครับมา เตรียมสิปิ้งนะครับ ตอนนี้ผมห้อยเกลือแล้วนะครับนี่ ปลาก็ พอดีเพิ่นเอาให้นะครับก็สิได้ปิ้งเนี่ยครับ เอาห้อยเกลือแล้วนะครับ เอามาปิ้งกันเลยนะครับ ขึ้นหิ้งเลย ปิ้งกินแรงนะครับ เอา ปิ้งครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ปิ้งแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว ปิ้งไฟอ่อนๆไปเลย นี่ครับ เอาเข้ากับย่างปลานะครับนี่ ที่เหลือก็เดี๋ยวย่างอีกรอบต่อไปนะครับ หมักไว้แล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ย่างปลานะ ย่างปลานะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังย่างปลานะครับเนี่ย เอาเอาเอาหุ่น มาแล้วครับหุ่นหมูหนึ่งอ่ะ ไอ้แต่ละไอ้เบิ่งดูครับ เออจะรู้ลงหวยนะ มาแล้วมาแล้วครับทีมงาน ทีมงานมาแล้วครับ สองไอ้ครับมาแล้วครับน้ำก้นกันมาเฮ้ยมาฐานเดี๋ยววะ อยู่ใส่กับน้ำถึงมันเนาะ มามามาพอดีเลยกำลังปิ้งปลา นี่แหละครับตอนนี้กำลังปิ้งปลานะครับ นี่แหละครับปิ้งปลากัน
ได้บัดเมียก็บ่มีบัด
ปิ้งปลาด้วยครับเด้อเนี่ย ไอ้เหลืองแล้วเอ๊ะ เหลืองงามใช่ปะ ตอนนี้ก็กำลังปิ้งปลานะครับ ก็ปิ้งปลาสิกินข้าวนะครับ เอาจัดไปครับ ผู้ตกปลากระตกนะครับ ตอนนี้ก็ ผมกำลังพลิกปลาอยู่นี่ครับเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับมาแล้วก็ ยังบ่ทันกินข้าวกันนะครับแต่ที่ปิ้งปลากินข้าวนี่แหละครับเนาะ โอ้ได้การเลยครับ ส่วนสุกเราก็มีนะครับ กินโรตีเดี๋ยวนี้
ฮะ
ปลากินโรตีเดี๋ยวนี้
ว้ายเขาได้สามสี่ตัวแล้ว
นานบอกเรามองลงกันนะขึ้นไม่พี่ยังไง ข้าปิ้งปลาอยู่ นะครับนี่ครับปิ้งปลานะครับตอนนี้พวกนี้ก็สุกแล้วนะครับนี่ อันนี้ชุดสองนะครับที่กำลังปิ้งอยู่ตอนนี้นะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับมันไห้นะครับ อ๋อปิ้งไปเรื่อยครับ ส่วนใดสุกแล้วเขาก็ออกไปไว้ข้างนอกนะครับ นี่นะครับปิ้งปลานะครับ เด็ดๆเลยครับมื้อนี้เมนูปิ้งปลาจ้ำแจ่วนะครับ โอ้ยคักคักคักครับมื้อนี้ มามาครับมากินข้าวน้ำกันเด้อบ้านที่เนี่ย เนี่ย โอ้ยนั่งกินข้าวไฟเองสี่เลยเหรอครับนี่จะแซ่บเนาะ โอ้ยมึงดู
เด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อครับเนี่ยปิ้งปลาเนี่ยเอาข้าไฟเลยฮ้อนๆ อืม อืม คักอยู่เลยแซ่บอยู่ ข้าวปลาเนาะ
ชีดปรากฏได้กิน ได้กินปลาคาร์ฟตอนนี้เฮา
อืม เอ๊ะมาแม่ กินข้าวปลาครับกินข้าวปลา
กินข้าวปลาครับแซ่บแซ่บ
นี่แหละครับ บรรยากาศบรรยากาศ ข้างหนองเลยเนี่ย กินแล้วก็ลุยเต็มรูปแบบ <laughs> มันมามันว่ากันอีกเทีนึงครับ แต่ตอนนี้ขอกินข้าวแล้วก่อน เอาแบบนี้แหละครับกินแบบเนี่ยก็ก้อนเลย ข้าเตาเลยครับถ้าอยากได้ตัวไหนก็ใส่เลย
เราจังว่ามาหาปลา
นี่กินปลานี่ละหาปลา <laughs> กลางมันให้เก็บหนีฮะ ปลาสดๆเนาะ มันใหญ่หลายตัวเนี่ยสามสี่ตัวอยู่ห่างลงเดียวเท่าเดียว เพราะว่าท่านได้เปลี่ยนเงี้ยเนี่ย
จะเป็นตกคือ
ครับมากินข้าวนะครับนี่ปิ้งปลานะครับพูดเห็นป่ะครับ กินแบบฮ้อนๆข้าข้ายังกว่าข้าเตาเนาะ
ข้าเตาข้าเตา
กินข้าเตาเลยครับพากันมาหาปลานะครับ กิน
บุฟเฟ่กลางทง
กินนั่นคางน้องเลยครับ เบิ่งด้วยคุณนะคุณ โอ้ยปิ้งปลาเถอะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนมาเบิ่งกัน นี่ปลากระไข่คุณครับคุณนะเต็มท้องปิ้งสุกแล้วคุณ น้องก็มาแตะไกลคุณนะ <laughs> มาพามากินข้าวปลา แซ่บบ่เชียว
แซ่บแซ่บหวาน
แม่นบ่
แมน
ปลาไม่ไม่สดๆเนี่ยเป็นซี่เนาะ
มาไม่มาสดๆ เต้นดงๆมาเด้อมาเด้อ
มันก็แซ่บตัว เอ้ยเบิ่งดูครับนี่ผมสิชิมไข่มันกันนะ มันก็เป็นตาแซ่บแต่ไข่เนี่ย ไปเบิ่งดูครับไงออกมาแล้ว ออกจะค่ำก่อน อืม นี่ครับแก้วเขาก็มีครับ จำแก้ว โอ้คักคักคักมือนี่ ปิ้งฮ้อนๆมันแซ่บเนาะ